สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ HeartCore ครับ และวันนี้เรากำลังจะพูดถึงส่วนเสริมใหม่ล่าสุดของ Hearthstone ครับ Ashes of Outland โดยต้องบอกว่าส่วนเสริมนี้นะครับ เป็นส่วนเสริมแรกนะครับของ Year of the Phoenix ครับ หรือว่าปีใหม่ของ Hearthstone นั่นเองครับ ผมขอเริ่มต้นที่เรื่องที่ผม hype มากที่สุดครับ นั่นก็คือคลาสที่ สิบ ครับ Hearthstone กำลังจะมีคลาสใหม่ล่าสุดครับ ตั้งแต่เปิดเกมมาครับ Hearthstone เดิมทีจะมีอยู่ เก้า คลาสครับทำให้คลาสนี้ครับเป็นคลาสใหม่คลาสแรก ตั้งแต่เปิดเกม Hearthstone มาเลยครับ นั่นก็คือ Demon Hunter Demon Hunter หรือนักล่าปีศาจครับ มีฮีโร่ประจำคลาสหลักก็คือ Illidan Stormrage นั่นเองครับ หรือเป็นตัวละครที่คนที่เล่น Warcraft หรือว่า World of Warcraft ตั้งแต่อดีตมาครับ รู้จักกันดีครับ และผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในตัวละครที่มีคนรักมากที่สุดใน Blizzard เลยครับ โดย Hero Power นะครับของ Demon Hunter ก็คือกรงเล็บปีศาจ ร่ายหนึ่งช่วยเพิ่มพลังโจมตีบวกหนึ่งให้กับฮีโร่ใน turn นี้ครับ ก็ต้องบอกว่าการออกแบบนี้ครับมาเพื่อส่งเสริมตัวคลาสใหม่อย่าง Demon Hunter ครับ ให้สามารถเล่นได้หลากหลาย แล้วก็ต้องถือว่าเป็นคลาสแรกครับที่ Hero Power ร่ายเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นครับ อีกเรื่องก็คือตัว Demon Hunter เองครับ มี keyword ประจำคลาสด้วยครับ หรือว่าเป็นแนวทางการเล่นสำหรับ Demon Hunter เท่านั้นครับ ที่จะทำได้นั่นก็คือ Outcast ครับ หรือว่าผ่าเหล่าครับ โดยการ์ดที่มี keyword เหล่านี้ครับ จะได้รับโบนัสพิเศษครับ เมื่อเล่นการ์ดขณะที่การ์ดใบนี้ครับ เป็นการ์ดใบซ้ายสุดหรือขวาสุดในมือคุณครับ นอกจากนี้ครับ Demon Hunter ยังมีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าในเว็บไซต์ครับ สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับ จนถึงวันที่ แปด เมษายนครับ เพื่อลุ้นรับซองการ์ดและของรางวัลอีกมากมายครับ ใครที่สนใจอย่าลืมกดลิงก์ใน description ครับ สามารถไปลงทะเบียนรับของกันได้เลยจ้า จบเรื่องของ Demon Hunter ไปครับ กลัวว่าคลาสอื่นจะน้อยใจครับ Ashes of Outland จึงมี minion ระดับตำนานที่เราเรียกกันว่า Prime Legendary ครับ เป็น minion ที่จะมอบให้กับทั้ง เก้า คลาส ยกเว้น Demon Hunter ครับ minion ระดับตำนานเหล่านี้ครับ จะสู้ครับจนตัวตายครับ แล้วถูกสับกลับเข้าไปใน deck ครับ เป็นร่างอัปเกรดครับ พอกลับมาใหม่เนี่ย เรียกว่าเป็นร่าง Prime ครับ รับรองว่าเก่งกว่าเดิมและโหดกว่าเดิมแน่นอนครับ อีก mechanic ใหม่อันนึงที่สำคัญครับ ต้องบอกว่าจริงๆก็การ์ดเดิมๆเหมือนมีอยู่แล้วครับ แต่ว่ารอบนี้ครับ กลายมาเป็น keyword จริงๆสักทีครับ กับจำศีลครับ หรือ Dormant ครับ โดย minion ที่มี keyword นี้ครับ เมื่อลงสนามมาครับ จะจำศีลเป็นเวลา สอง turn ครับ ในช่วงนั้นครับ ตัวมันจะทำอะไรไม่ได้ครับ แต่ในทางที่ดีก็คือ ก็ไม่มีใครทำอะไรมันได้ หรือว่าไม่ได้รับผลจากเวท เอ โอ อี อะไรก็ตามเหมือนกันครับ แต่เมื่อมันตื่นขึ้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีพลังพิเศษประจำตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถัดมาที่เรื่องสุดท้ายครับ นั่นก็คือชุด bundle ครับ Pre-Purchase ของรอบนี้ครับ แบ่งออกเป็น สอง ชุดครับ นั่นก็คือชุดแรกครับ ชุดเล็กครับ Regular Bundle ครับ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญครับ หรือราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทครับ ซึ่งจะได้รับซอง Ashes of Outland จำนวน ห้าสิบห้า ซองครับ และได้รับการ์ดระดับตำนานสีทองครับ แบบสุ่ม หนึ่ง ใบจากชุด Ashes of Outland ครับ รวมถึงสิ่งที่นักสะสมพลาดไม่ได้อย่างหลังการ์ดเกษาอสรพิษครับ Serpentine Card Back แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่หนำใจครับ ผมแนะนำชุดใหญ่ครับ Mega Bundle ครับ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งจะประกอบด้วยซองการ์ด Ashes of Outland ครับจำนวน เก้าสิบ ซองครับ บวกกับการ์ดระดับตำนานสีทองแบบสุ่มจาก Ashes of Outland หนึ่ง ใบ บวกกับหลังการ์ดแบบพิเศษเมื่อกี้ครับ หลังการ์ดเกษาสรพิษ Serpentine Card Back บวกกับ ฮีโร่ skin ของ Shaman ใหม่ล่าสุดครับ Lady Vashj ครับ บวกกับ Tavern Pass ครับ หรือว่าตั๋วที่จะทำให้คุณสามารถเล่น Battleground เลือกฮีโร่สี่ตัวได้ เข้าถึงสถิติพิเศษได้ และสุดท้ายก็คือตั๋ว Arena ถึง สี่ ใบไปเลย และนั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Ashes of Outland ครับ ถ้าอิลิดันมาบอกคุณว่าเจ้ายังไม่พร้อมก็ตอบไปเลยครับว่า ฉันพร้อมแล้ว สุดท้ายนี้ถ้าคุณรักในเกม Hearthstone เหมือนกับผม ชื่นชอบในบทความคลิปวิดีโอ หรือไลฟ์ในสไตล์ของ HeartCore ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งใน Facebook Fanpage และ YouTube Channel ไว้ด้วยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ